สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน อาร์ อี ซี ยู ที่รักทั้งหลายครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมครับ อีกไม่กี่วัน หก วัน ก็จะถึงปลายเดือนนี้ แล้ววันนี้วันศุกร์อาจารย์มโนจะพูดสามเรื่อง หนึ่ง กระตุ้นเศรษฐกิจ สอง ความมั่นคงของประเทศภายนอก และความมั่นคงภายใน วันนี้ผมอยากจะหยิบความมั่นคงต่างประเทศมาพูดก่อน โดนัลด์ทรัมป์หมาบ้าของโลก กำลังจะยื่นคำขาดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะฮะ อีกไม่ถึงสองอาทิตย์ กับประเทศไทย เตรียมพร้อมหรือยังครับ ท่านนายก ท่านรองนายก กระทรวงคลัง ท่านกระทรวงพาณิชย์ จำไว้เลยครับ ไม่มีใคร โดนัลด์ทรัมป์ไม่มีอ่ะคือญี่ปุ่นนะครับเขกหัวแล้วเขกหัวอีก หวังไว้เลยครับ ไม่มี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีแต่ขึ้น ไม่มีลง เตรียมไว้ได้ อย่าไปรออีกเลย วิธีเตรียมก็คือระหว่างสองอาทิตย์นี้สั่งงานครับ สั่งงานให้กระทรวงพาณิชย์เตรียม shift export ปีหน้าทั้งหมดออกไปที่อื่น สินค้ามีสามอย่างใหญ่ๆ มีสี่อย่างแค่นั้นหนึ่ง นะครับ ดิจิตอลนะครับ ชิป ชิปนะครับ เซมิคอนดักเตอร์ตัดเลย เพราะเซมิคอนดักเตอร์ส่วนประกอบมาจากอเมริกาเรามาใช้ โอ อี เอ็ม บ้านเรา แล้วก็ส่งออกตัดเลยครับ ขณะนี้เราผมดูคลิปทั้งหลายเนี่ยทุกคน เห่ออวยใหญ่บอกว่าโอ้โหประเทศไทยจะ ดีต่างๆ เพราะว่าเซมิคอนดักเตอร์เราจะส่งออกเรามีโรงห้าสิบโรงงานมาตั้งในประเทศไทย ท่านไปอ่านหนังสือเรื่องอะไรรู้ไหมครับ Clip War ซะ ทุกคนทำคลิปทั่วโลกครับ แย่งกันขาย นะครับ ทุกคน จองตลาดหมดแล้ว ประเทศไทยหน่อมแนมเพิ่งแหย่งเข้ามา แล้วเป็นเราเป็นกลางน้ำไม่ใช่ต้นน้ำหรือปลายน้ำนะ อย่าคิดอย่างนั้นนะคิดใหม่ได้ไหมครับ แค่สมองฝ่ายขวาครับว่าเราเก่งอะไรเราไม่ได้เก่งคลิปนะครับ เราไม่มีวัสดุมาทำคลิปด้วย เราประกอบแล้วส่งออกเท่านั้นนะ มันไม่ใช่สินค้าประเทศไทยเรื่องแรกเลยนะครับ สองเครื่องไฟฟ้าเราพอใช้ได้ เพราะรอบๆ ซี แอล เอ็ม บี ใช้เครื่องไฟฟ้า Home Appliances ใช่ไหมเต้นตู้เย็นเอยแอร์คอนเอยอะไรเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันดีสำหรับเรานะสามเรื่องอาหาร นะครับ อาหารทะเลเรานะถูกอเมริกาบี้ต้องทำอาหารกระป๋อง นะครับ ยางพาราดีมาก ผมฝากท่านนายกและคณะรัฐมนตรีคนเก่งทั้งหลายเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยครับ โดยอย่างเพื่อกระทรวงการคลังทุกอ่อนแอที่สุดรัฐมนตรีช่วยไป ดูสิครับ คุณสิทธิชัยอยู่เขาพูดอะไรไว้บ้าง ท่านฟังไว้หรือเปล่า ท่านอย่าเย่อหยิ่ง ท่านอย่าคิดตัวยกตัวเองข่มคนอื่นเขา อย่าเด็ดขาดแล้วเราได้ผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่ดีมากครับ ผมคิดว่าหนึ่งเขาไม่ เขาทำตัวดีพอใช้เขาไม่ยอมให้การเมืองมาครอบหรอกครับเขาต้องทำงานรับใช้ประเทศชาติ นามสกุลเขาอะนะครับพ่อแม่ก็ทำงานรับใช้ประเทศชาติมาก่อน นี่คือประเทศไทย ซึ่งกับโดนัลด์ทรัมป์อีกสองอาทิตย์ไม่ใช่หน่อมแนมหน่อมแนมอยู่เดี๋ยวนี้นะครับแล้วอย่าคุยให้มากนะรัฐมนตรีชุดนี้ขี้คุย แล้วก็ทำไม่ได้แล้วก็พูด ความจริงมันปรากฏไม่คนเครดิตท่านเสียหมดกว่าท่านจะสร้างเครดิตขึ้นมาได้ไปดูสิครับเขาบอก ผู้ว่าคนใหม่เนี่ยลำบากมากต้องสร้างเครดิตให้ประชาชนมั่นใจ เพราะเครดิตเกี่ยวกับกระทรวงคลังเราแย่มากๆพูดตรงๆเลยนะครับ ต่างประเทศเราช่วยไม่ได้ภายในก็คือการเมืองครับสองอันเนี่ย มันอยู่ไม่ได้หรอกครับการเมืองมันตึงเต็มทีท่านหนูอิงก็รอจังหวะนะครับท่าน step ไม่ดีละ step แรกถอยมาจากนายกอะ step นี้ถอยอย่างเป็นมืออาชีพ ถอยออกไป อยู่นอกวงสนิทแล้วค่อยก้าวขึ้นมา แล้วบอกคุณพ่อพอสักทีพอสักทีคุณพ่อรู้จักคำว่าพอเปล่า ผมบอกแล้วทำอย่างคุณแม่บ้างคุณแม่เป็นคนดีมาก คุณแม่คุณอุ๋งอิงเนี่ยเป็น ภรรยาที่ดีมากเลยผมเห็นภรรยานายกหลายคนเลยท่านประยุทธ์ภรรยาก็ดีมากเลยไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวเลย แล้ว support ก็เตือนนะครับหวังว่าการเมืองบ้านเรานะครับปล่อยให้มันเปลี่ยนแปลง แล้วก็อย่าโลภมากนะนักการเมืองเนี่ยอ้าปากเนี่ยเรางับซ้ายเราขวาวัดครึ่งสมภารครึ่งอยู่เนี่ยครับบาปกรรมจำไว้นะครับรายการที่สิบฝากเลยฝากประชาชนประเทศชาติ และบริหารด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจำไว้เข้าเข้าเข้าไว้นะครับอันเนี้ยเป็นอันหนึ่งที่จะฝากไว้สำหรับวันนี้ สำหรับ คนพวกเรานะยกกาดสูงมาพูดหลายทีแล้ว สามปีข้างหน้าท่านจะเป็น เอ็น พี แอล ท่านจะไม่มีเงินใช้หนี้เพราะนั้นขายของ ลดหนี้นะ เตรียมตัวไว้ นะช่วยเหลือตัวเองโดยรัชกาลที่เก้าสอนไว้ ผลิตอาหารปัจจัยห้า ช่วยเหลือตัวเองห้ามนำเข้านี่คือสิ่งที่จะต้องทำนะครับรัฐบาลชุดนี้ครับดูแล้วสงสารประเทศอ่อนแอแล้วกันครับนะครับทหารดีพอใช้อย่างน้อยเสียงดัง นะครับแต่อย่าไปต่อยเขามากนะครับเพื่อนบ้านก็ต่อยให้มันเจ็บตัวสองครั้งแล้วก็เลิกกันไปเขาไม่ใช่ศัตรูผมพูดหลายทีเขาเป็นเพื่อนซึ่งมันใกล้ชิดจนกระทั่งทะเลาะกันเหมือนพี่น้องเรานะครับอย่าทำรุนแรงนะเราก็จะอยู่ได้ในภาวะเนี้ย วันนี้สวัสดีทุกทุกท่านกับโดนัลด์ทรัมป์ กับรัฐบาลที่อ่อนแอเตรียมพร้อมนะ shift export ซะเร็ว นะครับเรื่องแรกเลยนะครับเตือนคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเรื่องที่สองการเมืองภายในรีบ พายุมันมาเหลือเกินรีบถอยไปห่างๆนะครับถอยไปได้ท่านมีสองถอยหนึ่งนะครับ ขณะนี้ไม่มีนายกนะครับ มีตัวแทนนายกรีบออกซะ ทุกคนต้องการให้ยุบสภา ทุกคนยอมให้ยุบสภา แล้วคุณเท้งอ่ะ เป็นคนเก่งเรื่องดิจิตอลทั้งหลายอ่ะ ลงมาศึกษาซะ อย่าผลักดันให้ถูกผลักดันให้เมืองไทยส่งชิป นะเซมิคอนดักเตอร์ไปออกท่านกำลังฆ่าตัวตาย นะครับ ไปดูนะครับ ฝากไว้สองเรื่องเลยครับ วันนี้สวัสดีทุกทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ ประเทศไทยต้องการโชคมากๆนะครับทำรับใช้ชาตินะ อย่าเห็นแก่ตัวนะครับ อย่าเอาวัดครึ่งสะพานครึ่ง นะครับ ขอให้ประเทศไทยโชคดี ขอให้พวกเราเวเสียโชคดี การยกสูงสูง นะครับ ผมเองพยายามลดหนี้ให้หมดแล้วนะครับ รอพายุจะเข้าสามปีครับนะครับ วันนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ